แม่น มันเป็นกิ่ง ซุ่มเขาติดตาเอา
อืม อันนี้ได้เขากรีดได้เท่าละหลายปานใดนี่
บ่จักคือกัน ต้องถามอีผัวมันจังสิฮู้ คลิปนึงเราได้เท่าไหร่
อืม
เพราะว่าเพิ่นเคยกรีด
สวนยาง อืม โอ้
เมื่อกี้ก็อีบุ๋มแล้วกรีด
สวนยางมัน
ก็ร้อน ผัวเก่ามัน
อืม บ่ เมื่อกี้นี่หัน
แม่น
แบ่งกันบ่บัดนี้
แบ่งกัน
แบ่งในใดแบ่ง
ปันกันครึ่ง
อืม
ขายขายได้แปดพันก็แบ่งกันคนละสี่พัน
อืม
เพราะว่าเจ้าของสวนเอากู้ไว้แล้วก็
สวนยางครับสวนยาง
ผู้เจ้าของก็เบิ่งเอา
อืม คนกรีดเบิ่งเอา
เออ เพราะมัน ถ้าต้นมันใหญ่อย่างที่แล้วมันบ่ได้ยุ่งยากกับปุ๋ยแล้วเนี่ย
นี่บ่
อืม
บ่ได้ใช้ปุ๋ยเลยแมันบ่
อืม
ใช้แต่สงเลยสงแรกๆ
แรกๆ
สวนยางเงินล้าน
ว่าต้นใหญ่มากก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย มีแต
อืม่
เอาปูนพวกปูนแดงปูนขาวแล้วมา ทาหน้ากันหน้ายางเสีย
อืม
แล้วก็มีพวกค้าน้ำกอกน้ำกรดอหย่างเขาแหละ
อืมแต่นั้นคนกรีดเขาจัดการเองมันบ่
อืม
เจ้าของนี้อยู่ซื้อเป็นบ่แบบนี้
ไว้ทารับเงิน
บ่
แต่ทุ่มกี้เขาก็จะเอาลายว่าเจ้าของอยู่ดอก
โอ้ อืม
เพราะว่าเขาก็สิหักค่า น้ำคอกน้ำกรดนั่นแหละ
อืม โอ้ต้นดูต้นนี้ยั่งอยู่นี่เนาะ ต้นดูแห้งอันนี้เนาะ
เออต้นนี้แห
โอ้ ต้นดูโอ้ย ต้นนั้นตัดให้เอาเส้นไปแล้วเนี่ย
ต้นนี้มันตัดไปแล้ว
อืม
ต้นดูต้นอยู่ใต้นี่
สวนยางครับสวนยางเงินล้านครับ นะครับโอ้เม็ดบะยางแตก สวนยางเงินล้านนะครับ อันนี้ฮันได้กรีดบ่อันนี้มันน้อยบ่ปลูกแซมบ่นี่
มันน้อย มันยังมาง่ายเขาเลยบ่
อันนี้อันนี้พอกรีดนี่เนาะ
ยัง มันจะมีตัววัดรอบของเขา
บ่
อ่า
โอ้
ถ้าตัวใดวัดรอบได้แล้วคือ กรีดเลย
อืม โอ้ต้นมะตูมนี่ก็ยั่งอยู่
ยังต้นมะตูมก็ยังต้นมะกอกก็ยัง
เกิดมาก็พอรถต้นมะตูมกับต้นไม้อันนี้ ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วเกิดมา
มะตูมกระดุกแท้ ดุกทุกปี
อืม ไม่ร้อยปีแล้วบ่นี่ เกิดมาก็พอรถต้นไม้ตัวนี้ ถึงสวนยาง ต้นมะกอกนี่ก็ใหญ่ขึ้นไปเลยได้นี่
ง่ายนะ
มะกอกกระดก โอ้ ดกแห้งดกแห้ง สวนยางครับสวนยางเงินล้านนะครับพี่น้อง